ไม่มีกั๊กนะครับตั้งแต่พื้นฐานแล้วก็เคล็ดลับ
สอนเทคนิคใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วก็รื้อฟื้นเทคนิคเก่าๆนะครับทำให้มี basic ที่เราแบบแน่นขึ้น
รู้สึกไม่ผิดหวังนะครับที่เข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับ
บรรยากาศการสอนก็สนุกสนานเป็นกันเองครับ
เหมาะสมนะกับวัยโดยเฉพาะผมเนี่ยอายุก็ประมาณ 56 แล้ว
ก็มีโค้ชแล้วก็ผู้ช่วยที่ดีนะครับ อาหารก็อร่อยครับ
เสื้อสวยด้วยวันนี้แบดมินตัน
ประทับใจหลักสูตรของที่ครูไบร์ทนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับก็ตั้งแต่พื้นฐานในการเตรียมความพร้อมของร่างกาย ความพร้อมในการตีท่าทางต่างๆ หลังจากที่ train วันนี้ครับผมก็จะนำความรู้ทั้งหมดเนี่ยกลับไป train เองที่บ้านได้นะครับ
ได้เรียนเรื่องตีแบ็คแฮนด์ด้วยนะครับ ว่าแบบตียังไงให้แบบแรงขึ้น แล้วก็แบบการเคลื่อนที่ให้อยู่ในคอร์ตให้แบบถูกต้องถูกตำแหน่งเพื่อเราจะตีลูกได้ถูกจังหวะนะครับ แล้วก็ลูกก็จะเร็วขึ้นแล้วก็แรงขึ้นด้วย
บรรยากาศการสอนก็สนุกสนานเป็นกันเองครับ เพื่อนๆในคลาสก็มีความเข้ากันได้อย่างดี เพราะฉะนั้นก็สนุกสนานไปด้วยกันครับ